โอ้ย
ไอ้เหี้ย
ดีดีทั้งคู่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห ทำไมเขาดีดขนาดนี้รู้ไหมฮะเขาใช้โชคครับผม
โชคอะไรโชคอะไรมันดีดดีเหลือเกิน
โอ้เนาะมวยตรงนี้มีราคา
เอา
อ่าไฟ
เอาเลย
ฝั่งแดงเนี่ยคือเราให้นวมแค่ครึ่งหนึ่งนะฮะถ้าใส่เต็มนี่มิดหัวนะครับ มันคือมดแดงเลยวะ
เอาละครับลูกที่สองเริ่มเอาไม่มีหลอกล่อ
ไอเอฟเอลมึงให้โอกาสสายพิษหมุนบ้าง ผมว่าอะไรต่อยแต่ขา
ต่อยซ้ายต่อยขวา
เดี๋ยวแล้วแป๊บนึง
ไอ้ต่อยซ้ายไอ้นี่มันเอาสาธิตเฮ้ย
เอ้ย
เตะเตะอยู่เตะซ้ายเอาทีทีทิ้งเชือกทิ้งเชือกไอ้เจ้าไอ้เจ้าดันไอ้เตะขวานี่สาธิตเตะขวาก็เตะขวาอีกทีลงมา
โอ้โห
ชัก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  เฮ้ย เอายังไงยังไงเอาชัก
เอา เอากันคืน
เอาชักชักชัก
เอากันคืน
ตีตี
น้ำใจนักกีฬา
อ๋อมีสปิริตสปิริต อ่า
กูถามในผู้ใดจัดไฟนี่
อ่า อ่า
เออน้ำใจนักกีฬาแม่มันได้ตีเขาลงเอาขึ้นพร้อม
รู้สึกแรงแรงมาแล้ว
ไอ้บักน้อยนี่มันสิทธิ์มีคู่ไว้ฮะ
เอาแรงมาแล้ว ไอ้เที่ยวเย็บซ้ายสาธิตต่อยขวาไอ้เที่ยวต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยซ้ายสาธิตสาธิตต่อย
เออ ต่อยซ้ายต่อยขวาไว้เท่าไหร่มันต่อยแต่ขานี่สิ
โอ้เอาเฮ้ย โอ้ยเอาละ
อ่ะ อ่ะพอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้ว
ไอ้เบลไหวไหมไม่ไหว ไอ้เบลยังไงยังไง
บอกพี่สาธิตบอกมาสิมานี่
หมดยกที่สอง